เคยสงสัยไหมครับ ถ้าคุณจะสั่ง built-in คุณจะเลือกความกันชื้นที่ไม้หรือที่กาวครับ เซฟคลิปนี้เก็บไว้ครับ เวลาไปคุยสเปคจะได้ไม่งง เวลาไปถามสเปคมักจะได้ยินคำว่า HMR V สามหนึ่งสาม V เจ็ดสิบ หรือ อี วัน และ อี ศูนย์ แต่คุณก็ไม่เข้าใจความหมายของตัวเลขเหล่านี้ว่ามันคืออะไร มันเป็นสเปคของงาน built-in ที่เราได้ยินกันมาตลอด V สามหนึ่งสาม และ V เจ็ดสิบ คือคุณสมบัติของความทนชื้นของไม้ V สามหนึ่งสาม จะทนความชื้นได้สูงกว่า V เจ็ดสิบ ส่วน อี วัน และ อี ศูนย์ คือค่าของกลิ่นสารเคมีที่อยู่ในไม้ หลายบ้านเลือกไม้ทนชื้น แต่ขอบยังอ้าอยู่ เพราะกาวปิดขอบไม่ดีครับ น้ำเลยซึมที่รอยต่อได้ครับ ปัจจุบันงาน built-in จะใช้กาวหลักๆอยู่ สอง ชนิด คือกาว อี วี เอ และกาว PUR แล้วคุณจะเลือกแบบไหน ถึงจะดีที่สุดต่อบ้านของคุณล่ะครับ จำสูตรนี้ไว้เลยครับ เลือกไม้ HMR ต้องเลือก V สามหนึ่งสาม เหมาะกับงานที่โดนความชื้นมากที่สุด เกรดต้องเป็นเกรด E ศูนย์ ครับ เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพของคนในบ้าน และกาวปิดขอบต้องเป็นกาวปิดขอบ PUR เท่านั้นครับ เพราะกาว PUR นะครับ ทนความร้อนและสารละลายได้เป็นอย่างดีครับ ถ้าคุณเดินหาของพวกนี้ให้ครบทุกอย่างตามที่ผมพูดไปยากเนี่ย คุณเข้ามาหา Lavaredo ได้เลยครับ เรามีเซตสเปคกันชื้นครบตั้งแต่แผ่นไม้ไปจนถึงกาวเลยครับ มา built-in บ้านของคุณให้มีอายุการใช้งานที่นานขึ้นไปกับผมนะครับ